สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ โอ้ ปลาตัวใหญ่มาก ปลาครับ ปลาครับ ปลาครับโน่นตัวโน้นไปโน่นแล้วค่ะ ตัวนี้ตามตูด ยังอยู่ในสวนกล้วยไม้นะคะ เดี๋ยวพาเดินเที่ยวชมค่ะทุกคน ดอกไอ้นี่สวยมากเลย สีชมพู ก็เขาทำน้ำตกเล็กๆตรงนี้นะคะ นี่ โอเค อืม ร่มเย็นนะคะ ในนี้ มาเดินเที่ยว มาเดินชม กล้วยไม้ ผีเสื้อ อันนี้ก็เป็น ห้องอาหารค่ะทุกคน เป็นบุฟเฟ่ต์นะคะ แขกเยอะมาก ขอบอก ไปโคตรอ่ะ
Ja, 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 ja.
ร่มรื่นค่ะ อันนี้ก็เป็น กล้วยไม้อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นกล้วยไม้อีกที่หนึ่ง เมื่อกี้พาไปถ่ายตรงนู้นมา ตรงนี้ยังไม่ได้ถ่ายนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ดูยอดไม้ค่ะ ยอดอ่อนสีสวย ร่มรื่นค่ะทุกคน Skal du på toilet เข้าห้องน้ำไหมตา โอ้โห สวยมากเลยค่ะ พี่ๆเพื่อนๆ ดูค่ะ สุดยอด สวย สบายตาสบายใจค่ะ ชมดอกไม้ อืม สวยมากค่ะ โอ้ย สีสันสุดยอดเลยค่ะทุกคน ชมไม่เบื่อ อันนี้ อี พี สองนะคะ อ่า มาเดินชมดอกไม้สวยๆ หากพี่กลับมาซื้อผ้าตัดตาฝากน้องบ้างเด้อ ว่าสั้นพี่น้อง อ่า เราก็เดิน เดิน เดิน เดินทุกซอกทุกซอยนะคะทุกคน เดิน เพราะว่ามันสวยค่ะ นี่ เดินไปเรื่อยๆ เดินเอาความสวยของดอกไม้ค่ะทุกคน นี่เป็นคาเฟ่ เป็นร้านอาหาร เยอะมาก อืม นี่ค่ะ สวยจริงค่ะทุกคน สดใส ไม่มีคำบรรยายนะคะทุกคน เพราะว่ามันสวยจริงค่ะ สีสดใสดอกใหญ่มาก
Après, dans le train, je sais pas, hein.
มาแล้ว แล้วก็เก็บ ความสุข เก็บความทรงจำครั้งหนึ่งเราก็เคยมานะคะทุกคน ก็จะเป็นร็อกเหมือนกันนะคะทุกคน โอ้ย อยู่ใสอยู่ใส เดี๋ยว โอ้ย สวยมาก โอ้ย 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 นี่ ก็หันมาถ่ายค่อยด้วย นี่พ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่ คน เอาดอกไม้สวยๆ อยากเข้ากล้องด้วยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน ดอกไม้สวยไหมคะ ดอกไม้สวย ดอกไม้สวยๆนะคะ โอ้ย สีม่วง สวยสวย นี่นะคะ เขาก็จัดได้สวยนะคะทุกคน จัดได้สวยมากเลย สีแจ่ม สีแจ่มมาก สวยนะคะ โอ้ยช่อใหญ่ ตรงนี้สวยมากเลยทุกคน อืม นะคะ สวยมากค่ะ Oops, sorry. อืมสวยตรงนี้สวย ไม่อยากไปไหนเลย สวยทุกที่ สวยทุกที่ ช่อใหญ่ๆนะคะทุกคน สุดยอด ดูค่ะ เข้ามาก็ถ่ายรูปแบบ ชอแช่ชอแช่ ดูค่ะทุกคน ชมไม่เบื่อจริงๆค่ะ ขอบอก สวยมาก ชมไม่เบื่อ ชมไม่เบื่อ มีช่อใหญ่ๆ ดูค่ะ โอ้ยสวย สวยมาก โอ้ยนี่อีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ นี่ สวย นี่ค่ะ สวยมาก อันนี้มีสามสีนะคะทุกคน นี่ สีเหลือง อันนี้สีเหลืองนะคะนี่ อันนี้ อันนี้ก็เหลือง แต่อันนี้สีชมพู ดูค่ะสวยมากเลย อืม สุดยอด นี่ค่ะ โอ้ยสวย สวยมากๆ นี่ค่ะ ริมนอกนี่ไม่มีนะคะ นี่ริมนอกนี่ไม่มี เขาจะเขาจะทำริมริมริมทางเดินนะคะทุกคน เขาจะเอาดอกมาริมทางเดินเยอะ แล้วก็ช่อใหญ่ๆนะคะ อ่ะ สกัดว่าห้อยกัน
Oh, yeah. I have the D J. Yeah.
สวยมากเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอลงคลิปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. ขอบคุณนะคะ ไปแล้วค่ะ